สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เจ๊บจะออกไปทำเล็บนะคะแล้วก็เลยอยากเพื่อน,อนๆดูว่า,าหน้าตาของร้านทำเล็บก็จะเป็นร้านเล็กๆนะแต่ว่าเขาทำงานดีมากเลยคือเขาจะมีลายเยอะมากสีเยอะมากแล้วเดี๋ยวดูกันที่ร้านทำเล็บเลยนะคะเพื่อน,อนๆวันนี้เจ๊ก็จะถือโอกาสเพราะว่าเล็บก็ไปทำมาก็เกือบ2อาทิตย์กว่าแล้วมั้งแล้วก็ถือโอกาสจะ เ,ออเดี๋ยววันจันท์ทรี่จะถึงนี้เจ็บจะไปเยี่ยมคุณแม่ของไบอันที่ชิคาโกเขาก็ไม่ได้อยู่ในชิคาโกเลยนะคะเพื่อนๆคือเราก็จะไปที่ชิคาโกกันก่อนเราอาจจะลงเครื่องไปก็จะพักที่นั่นด้วยหน่คืนเยี่ยมลูกไบอันเพราะว่าเขาโเอเว่นเขาน้องโอเว่นเขาไปกับเราไม่ได้ไปเยี่ยมคุณยา่าเราก็ต้องเราก็ต้องเช่ารถไปอีก4ชั่วโมงเพื่อจะขับไปเยี่ยม แม่ของไบอันที่เวสคอนซันนะคะแล้วเดี๋ยวจะจะไปทําคลิปที่นู่นด้วยช่วงนี้ก็คงอาจจะมีเวลาทํากับข่าวอีกหนึ่งคลิปอาจจะไม่ค่อยได้ทําด้วยซ้ำมั้งช่วงนี้โอเควันนี้เราไปเที่ยวกันดีกว่าไปทําเล็บกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆไปเลยค่ะเพิ่งมาถึงหน้าร้านค่ะเพื่อนๆก็มาถึงเร็วแป๊บหนึ่งมีเวลาอีกห้านาทีแล้วเดี๋ยวเราเออไปทำเล็บกันเลยดีกว่าค่ะ tôi ai bắt rồi tôi làm hai con rồi tôi dễ thôi rồi tại vì trước hai mới mà mở, ừ. Cái mà mới bỏ tôi chút khác, ừ. Ừ. bữa đó có vào tin tự tin mà ừ. thứ hai nếu mà quanh đi làm thì lùi mở cho quanh nha, Dạ, yeah, mở lại à. tại vì thứ hai em biết sao em dạy học sinh nữa đó yeah. Ăn, ăn xà lách á, ông chồng em hôm qua ổng ăn cũng không có, không có gì ăn, ăn xà lách không mà đường, ổng thử mươi tám, ổng có uống thuốc chữa đường Ổng là khỏi ổng ăn cái gì mà đường thấp thì ổng ăn ra ăn gì không ăn tím ông nói nói hành tím ổng nói nó nạ anh đó, Hành tím á Hành hành bự á, hành tay Thì đó, bởi em em hỏi ổng ăn cái gì, ổng nói là chỉ ăn okay. xà lách thôi Bởi em nói là chồng chị phải cử rau cải thì ăn ăn người thì cục với nhau ông làm vậy chị ơi ăn canh tiếp cũng ăn uống Oh, that one sounds good. Short yeah, mm. little more please. <laughs> more. <laughs> oh okay, little, little. Yeah. That's good. Thank you. sợ sáng luôn mình nó bu quá ครั้งแรกที่สูงขนาดนี้ก็ออกมาเกิดกรดูดอ่ากันจะโชว์การทำของเขาเขาทำาด้ปีมากเลยคะ่ะ

Thank you. see you Next time. Thank you Thank ทำเล็บเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆออกมาแล้วแล้วเดี๋ยวเรากลับไปนั่งคุยกันในรถด,ดีกว่าวันนี้แดดร้อนมากเลยจะโชว์สีเล็บให้ดูสวยมากสีสวยไหมเพื่อนๆสีเหลืองแต่ก็ครั้งแรกเลยนะเนี่ยร้อนมากเลยข้างนอกแดดร้อนวันนี้จอดรถไว้นานกลางแดดก,ก็เลยร้อนแล้วเนี่ย เจียพึ่งทําเล็บเสร็จนะคะเพื่อนทําทั้งเล็บมือเล็บเท้าก็เลยอยากจะมาโชว์เพื่อนๆดูว่าการทําเล็บที่นี่เป็นยังไงบ้างต่างจากบ้านเราไหมแต่เจี๊ยบไม่รู้นะจากประสบการณ์เมื่อหลายสิปีแล้วละมัง้งคือไปเมืองไทยแล้วไปทําเล็บที่ที่สปาที่โฮเทลนะก็ยังไม่ได้ถูกใจขนาดนี้คือเวลาทําเล็บที่นี่แบบเจี๊ยบก็เรื่องมากดน้ดนเะนะเพราะเราก็ได้จ่ายเงินแล้วเหมือนวันนี้ทําเล็บอ่ะ85บห้าเหรียญ แต่ว่ารวมทิปรวมไรด้วยแล้ววันนี้เจี๊ยบน่าจะโดนไปสักประมาณ3 0กว่ากว่านะคะวันนี้ก็สุขใจกลับบ้านดีกว่าก็เดี๋ยววันนี้จะกลับบ้านไปทำสปาเกตตี้ให้ไบรอันกับลูกๆทานเพราะว่าไบรอันกับเด็กๆเ,เขาก็ กินอาหารไทยมาหลายวันติดกันแล้วแล้วสงสารเพราะว่าก็เนาะเราทำอาหารฝรั่งไม่เก่งแต่ก็พยายามนะคะคือเราก็ไม่อยากให้เขามากินอาหารไทยกับเราอยู่ตลอดแต่เขาก็ชอบกินกันแหละแต่ว่าวันนี้จะไปทําเมนูสปาเกตตี้ให้คุณแฟนค่ะแล้วยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปที่จะพาออกมาเที่ยวดูบ้านเมืองที่นี่ดูการทำงานดูชีวิตของคนที่นี่ยังไงก็ช่วย กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้เจียบด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆไปแล้วนะคะเราเจอกันวันหลัง